เสาหลักแห่งบุญต้นสุดท้าย ซึ่งเป็นยอดมงกุฎของบุญกุศลทั้งปวงนั้น ก็คือภาวนามัย หรือบุญที่เกิดจากการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจของเรานั่นเอง เหตุที่การภาวนาถูกยกย่องว่าสูงที่สุด ก็เพราะมันคือการทำงานที่ต้นเหตุโดยตรง ทานเปรียบเหมือนการนำสิ่งของดีๆเข้าบ้าน ศีลเปรียบเหมือนการซ่อมแซมรั้วบ้านให้แข็งแรง แต่ภาวนาคือการพัฒนาเจ้าของบ้านให้เป็นคนดีมีปัญญา การภาวนาคือการเข้าไปชำระล้างกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่เป็นรากเหง้าของความชั่วและความทุกข์ทั้งหมด ซึ่งการให้ทานหรือรักษาศีลเพียงอย่างเดียว อาจจะยังขจัดกิเลสเหล่านี้ออกไปไม่ได้ทั้งหมด เป็นเพียงการข่มไว้ชั่วคราว แต่การภาวนาจะเข้าไปถอนราก ถอนโคนมันออกมา บุญจากการภาวนานั้นเป็นอริยทรัพย์ หรือทรัพย์สินอันประเสริฐ ที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่มีใครสามารถขโมยไปได้ และไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา มันคือการสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นในใจ ซึ่งเป็นแสงสว่างที่จะนำทางเราออกจากความมืดมิด และนำไปสู่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริง